สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง เจ็ด วัน ประจำวันเสาร์ที่ สอง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ มีค่าวิชาชีพค่ะ เริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ ชาววันอาทิตย์สิบดาบนะคะไพ่เตือนในเรื่องของสุขภาพเลยนะคะ ชาววันอาทิตย์อาจจะมีปัญหาในเรื่องของปวดหลังกะปวดหลังนะคะ ปวดกระดูกสันหลังบางคนเป็นในเรื่องของคำว่าหมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นนะคะ หรืออาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกเกิดขึ้น หรือสิบดาบเนี่ยอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะหกไม้เท้ามีดวงของการได้เดินทางนะคะ เรียกว่าชีพจรลงเท้า เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะ เดินทางไปงานอวมงคล หรือหกไม้เท้าการงานในวันนี้นะคะ ก็เรียกว่ายังไปได้เรื่อยๆนะคะ ยังมีความราบรื่นอยู่ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ สิ่งต่างๆเข้ามาอยู่บ้างไพ่หกไม้เท้าเรียกว่าชาววันอาทิตย์คุณจะได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากด้วยนะคะ ราชินีไม้เท้าการงานโดดเด่นค่ะ การพูดคุยการติดต่อการเจรจางานค้าขายงานเซลล์นะคะ บางคนนี่ขายประกันชีวิตได้นะคะสิบดาบอ่านได้ถึงการทำประกันชีวิตหรือขายประกันชีวิตประกันสุขภาพนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าสิบดาบก็ไม่ได้ส่งผลเสียทั้งหมดเลยทีเดียวสิบดาบราชินีไม้เท้าบางคนอาจจะมีอาชีพนะคะขายประกันชีวิตประกันสุขภาพนะคะนะก็เรียกว่าได้นะคะ ประกันพรบนะคะ ประกันรถนะคะ ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไร การงานนะคะ เรียกว่าไก่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาได้เป็นอย่างดี ราชินีไม้เท้าในชาววันอาทิตย์คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก่งฉลาดสติปัญญาดี มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีรู้หลบรู้หลีกรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการงานในวันนี้ไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามาคุณสามารถที่จะจัดการมันได้และเคลียร์มันได้อย่างแน่นอนค่ะ การค้าการขายอาจจะดูเงียบๆซบเซาไปบ้างประคับประคองไปก่อน ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะตึงเลยทีเดียวนะคะ หาเงินเก่งแต่ก็มีในเรื่องของคำว่าค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆที่มากอยู่ด้วยเช่นกัน บางคนมีภาระหนี้สินรุมเร้าเข้ามานะคะ หรือใครที่ชอบเสี่ยงโชควันนี้ตัวเลขจากคนตายจะให้โชคนะคะ และการเงินชาววันอาทิตย์วันนี้นะอาจจะหมดไปกับยูกยารักษาโรคนะคะนะหรือว่าหมดไปกับการซ่อมรถการทำประกันรถนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักวันนี้มันดูเงียบๆเหงาๆนะคะ บางคู่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะรักเราไม่เท่าเดิมรักเราน้อยลงไปนะคะ ดูเหมือนแฟนจะไม่ค่อยมีเวลาให้นะคะ หรือตัวเราเองก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดอันนี้เรียกว่ายังครองความโสดอยู่ค่ะ สุขภาพเหมือนที่บอกนะคะ ชาววันอาทิตย์หรือยังเบาๆอาจจะมีในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์ค่ะ ชาววันอาทิตย์แปดถ้วยนะคะแปดถ้วยไพ่ใบนี้นะดูเหมือนชาววันอาทิตย์จะหันให้กับเรื่องจะหันหลังให้กับเรื่องราวทุกข์ๆนะคะ เรื่องราวที่เคยฝังใจเรื่องราวที่เคยเจ็บปวดใจนะคะ พร้อมที่จะเผชิญนะคะ กับปัญหากับสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าไพ่แปดถ้วยเนี่ยมันเป็นในเรื่องของคำว่าอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกนะคะ แต่ไพ่รูปไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าเห็นไหมหันหลังให้กับอารมณ์และความรู้สึกหันหลังให้กับความรู้สึกที่แย่ๆที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าสร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเองสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ ชาววันอาทิตย์วันนี้หมอฟ้าแนะนำให้คุณบริจาคโลหิตนะคะ หรือว่าทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนตายทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการล้างป่าช้าวัด ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขหกมีเลขหนึ่งและเลขแปดค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์อัศวินเหรียญนักลงทุนนักเสี่ยงโชคนะคะ อัศวินเหรียญเนี่ยหมุนเงินเก่งหาเงินเก่ง หมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่ หรือบางคนมีโชคลาภลอยเข้ามาด้วยตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคค่ะห้าไม้เท้าการงานก็ค่อนข้างจะเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา เหนื่อยกับคนเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับปัญหานะคะ ปัญหาที่มันค่อนข้างจะดูจุกจิกวุ่นวาย หรือในช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรมันมีในเรื่องของคำว่าการแข่งขันการต่อสู้การช่วงชิงนะคะ เรียกว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอาจจะมีบ้างความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันความคิดเห็นที่แตกต่างกันทัศนคติหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะดูไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่นะคะเจ็ดดาบต้องรู้หลบรู้หลีกต้องรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต้องรู้จักที่จะเอาตัวรอดด้วยนะคะ บางอย่างตรงเกินไปผงผางเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีให้นะคะ ต้องรู้จักพูดนะคะ การงานก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ เรียกว่าจึงจะประสบความสำเร็จต้องมีในเรื่องของคำว่าพระเดชพระคุณเข้ามาด้วยนะคะ จะใช้แต่ในเรื่องของการออกคำสั่งอย่างเดียวคงไม่ได้นะคะ เพราะตำแหน่งบริวารลูกน้องเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อย ลูกน้องอาจจะดื้อบริวารอาจจะดื้อสร้างปัญหาจุกจิกหัวใจให้ไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียวส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าหมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่บางคนนี่ชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังหนี้สินรุมเร้าจับแพะชนแกะอีลุงตุงนางอยู่เหมือนกัน อยากจะได้เงินสักก้อนนึงมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาสะสางนะคะ โชคมีไหมโชคมีนะคะ แต่ก็เรียกว่า อย่าอย่าอย่าซื้อจนเยอะเยอะจนเกินไปเอาแค่หอมปากหอมคอก็แล้วกันนะ แล้วไพ่เจ็ดดาบใครที่จะลงทุนทำอะไรดูให้ดีนะคะ อย่าลงทุนในอะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยงจนเกินไปนะคะ ระวังในเรื่องของการถูกลวงหลอกล่อหลอกด้วยนะคะ ส่วนความรักนะคะ ใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่นะคะ ระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้ด้วยนะ เรียกว่ารักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดนะคะ ส่วนคนโสดเรียกว่ามีคนแอบคุยก็แล้วกันนะคะ โสดแบบมีคนคุยคุยนะคะ แก้เหงาคลายเหงานั่นเองค่ะ สุขภาพชาววันจันทร์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับขาเข่านะคะ กระดูกนะคะนะ อาจจะมีเรื่องของข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงลื่นหกล้มก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ค่ะ หกดาบนะคะไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่ากาลเวลาจะเป็นผู้คลี่คลายปัญหาสถานการณ์สิ่งต่างๆหกดาบเนี่ยบางคนมีสภาวะความเป็นผู้นำนะคะผู้นำครอบครัวต้องดูแลครอบครัวนะคะเหมือนคนที่พายเรือนะคะอยู่กลางแม่น้ำนะคะเรียกว่าต้องพาครอบครัวไปให้ถึงฝั่งนั่นเองหกดาบนะคะบ่งบอกว่านะคะคุณจะประสบความสำเร็จนะคะแต่ก็ต้องใช้เวลาจะทำอะไรก็ให้ใจเย็นๆในช่วงนี้นะคะเรียกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขห้ามีเลขเจ็ดและเลขหกนะคะชาววันจันทร์วันนี้ถ้าจะทำบุญให้ปล่อยปลาหน้าเขียงปล่อยปลาในตลาดสดนะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะชาววันอังคารเด็กถือถ้วยนะคะหมกมุ่นนะคะอยู่กับการเรียนรู้หนังสือหนังหาตำรับตำราหรือว่าอาจจะกำลังใจจดใจจ่อรอคอยข่าวดีรอคอยเรื่องราวดีๆรอคอยบางสิ่งบางอย่างบางคนจะเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิก็ได้ด้วยนะคะหรือเกี่ยวข้องกับการทำบุญนั่นเองนะคะสองไม้เท้าจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะหรือจะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ค้าขายบนโลกออนไลน์อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเข้ามา รวมถึงบางคนจะได้คู่หูได้บัดดี้ได้ที่ปรึกษาที่ดีด้วยนะคะเรียกว่าสองไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าการมองการไกลนะคะการรอคอยบางสิ่งบางอย่างหรือรอคอยในเรื่องของการเดินทางบางคนนะคะอาจจะรอคอยในเรื่องของเอกสารวีซ่านั่นเองค่ะมีดวงให้ต้องเดินทางแบบเร่งรีบแบบกระทันหันนะคะหรือทำอะไรก็ต้องดูเหมือนกับเร่งเร่งด่วนนะคะนะเกิดขึ้นนั่นเองใครที่ขับรถเองระมัดระวังนิดนึงนะอย่าขับรถเร็วจนเกินไปนะคะเดี๋ยวอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอาจจะเกิดขึ้นใบเสร็จใบสั่งอาจจะตามมาได้นะคะ การงานเนี่ยมีความมั่นคงดีหรือใครที่รองานคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานอาจจะมีบ้างความเหนื่อยๆบางคนนี่ทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียวนะคะส่วนในเรื่องของการเงินก็เรียกว่ามีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางหรืออาจจะมีการเงินที่ดีเข้ามาจากทางไกลบางคนนี่เรียกว่าการเงินนะคะอาจจะมีโชคจากต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ด้วยนะคะตัวเลขจากออนไลน์จะให้โชคค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้บางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือบางคู่นะคะที่อยู่ด้วยกันหมอฟ้าแนะนำว่าให้จูงมือกันพากันไปทำบุญร่วมกันจะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรักด้วยนะคะใครที่อยู่ห่างไกลกันก็โทรนะคะนะติดต่อพูดคุยแสดงความห่วงใยซึ่งกันและกันบ้างนะคะความรักของคุณจะได้ดูไม่เหงาจนเกินไปค่ะส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยคุณยังครองความโสดอยู่นะแต่ดูเหมือนมีคนแอบส่องแอบมองแอบชอบคุณอยู่นะคะสุขภาพนะคะชาววันอังคารจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันอังคารค่ะ สี่ไม้เท้านะคะสี่ไม้เท้าเนี่ยจะมีข่าวดีเข้ามามีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นหรือธุรกิจกิจการงานจะมีความเจริญรุ่งเรืองสี่ไม้เท้าบางคนอยู่กับครอบครัวอยู่กับบ้านนะคะอาจจะมีในเรื่องของอาการกินเลี้ยงกันการพบปะกันนะคะเฉลิมฉลองกันในกลุ่มพี่น้องนะคะในกลุ่มครอบครัวหรือในกลุ่มเพื่อนฝูงก็ได้ด้วยนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขสองมีเลขหกและเลขสี่ค่ะชาววันอังคารวันนี้หมอฟ้าแนะนำในเรื่องของการสวดมนต์นะคะนะการสวดมนต์การปฏิบัติธรรมการรักษาศีลนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะชาววันพุธคิงเหรียญนะคะรับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะจะได้รับข่าวดีจะมีเงินก้อนเข้ามาหรือคิงเหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะบางคนนี่จะเกี่ยวข้องกับพ่อค้าวานิชด้วยนะคะสิบถ้วยนะคะบ่งบอกในเรื่องของความสุขนะคะอาจจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นหรือสิบถ้วยเนี่ยบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนพาครอบครัวพาคนรักไปเปลี่ยนบรรยากาศไปพักผ่อนนะคะไปนั่งชิลๆนะคะนะเรียกว่าทานข้าวนอกบ้านร่วมกันก็ได้นะสิบถ้วยเนี่ยได้กำลังใจที่ดีนะคะจากครอบครัวจากคนรักด้วยค่ะสามไม้เท้าการงานมีความโดดเด่นนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับงานโลจิสติกงานติดต่อนะคะนะหรือว่าบางคนทำธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกก็ได้ด้วยนะและสามไม้เท้าเนี่ยเรียกว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูสามไม้เท้านะคะเป็นไพ่ของคำว่าจะได้รับข่าวดีจากทางไกลจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเรื่องราวดีๆเข้ามาหรือถ้าในเรื่องของการค้าขายวันนี้ไม่ได้เงียบไม่ได้ซบเซานะคะมียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อที่ดีเกิดขึ้นด้วยค่ะการเงินวันนี้ก็ค่อนข้างจะสะพัดกันเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าการเงินหมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่นะคะมีรายได้เข้ามาจากหลากหลายช่องทางหรือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคุณพ่อคุณแม่จากกัลยาณมิตรที่ดีส่วนความรักนะคะสิบถ้วยนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะแฮปปี้มีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะอยู่อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวนะคะบางครอบครัวก็เป็นครอบครัวใหญ่ๆนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่คุณอาจจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานการหาเงินการเรียนที่มากกว่านั่นเองค่ะสุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันพุธค่ะชาววันพุธอัศวินดาบต้องลุยต้องสู้นะคะนะต้องเข้มแข็งนะคะเรียกว่าฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงนะคะแต่ก็ต้องสู้แบบมีสติด้วยนะเพราะอัศวินดาบใบเนี้ยนะคะเรียกว่านักรบนะคะเป็นไพ่ของนักรบที่มีชุดเกราะอย่างดีนะคะเตรียมพร้อมที่จะออกรบนั่นเองนะคะตัวเลขจากคนรักจะให้โชคค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขศูนย์มีเลขสามและเลขหกค่ะชาววันพุธถ้าวันนี้จะทำบุญนะคะก็เรียกว่าให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับอาหารของกินนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพุธค่ะต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีมีเรื่องราวดีๆเข้ามา จะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนที่อายุน้อยกว่า หรือสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีบ้างเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจนะคะ บางคนนี้พะวงหน้าพะวงหลังห่วงหน้าห่วงหลังจะเอายังไงดีนะคะ ปัญหาจุกจิกหัวใจก็อาจจะมีเข้ามาอยู่บ้างหนึ่งเหรียญนะคะ หมายถึงเลขหนึ่งทั้งนั้นเลยนะ วันนี้ชาววันพฤหัสนะคะบ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้การเริ่มต้นนะคะนะ เรียนรู้ผิดเรียนรู้ถูกนะคะนะ เรียกว่า เรียนรู้ในเรื่องของประสบการณ์การใช้ชีวิตด้วยนะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับคนรอบข้างนั่นเองนะคะ การงานนะคะ หมอฟ้ามองว่าใครที่มีงานทำอยู่แล้วเนี่ย การงานคุณมั่นคงนะ แต่คุณอาจจะมีบ้างรู้สึกเหนื่อยๆเบื่อเบื่อเครียดๆ อยากจะมองหางานใหม่นะคะ ที่อาจจะมีในเรื่องของคำว่ารายได้หรือว่าการเงินที่มันมากกว่านี้นะคะ บางคนค่าครองชีพสูงเหมือนกันนะคะ หรือนะคะวันนี้ชาววันพฤหัสนะ ดวงคุณโดดเด่นในเรื่องของการเงิน จะมีโชคเข้ามา จะมีการเงินที่ดีเข้ามา จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ หรืออาจจะบางคนนี่อาจจะมีในเรื่องของการได้รับของขวัญของฝากของมีค่าจากใครบางคน บางคนจะเกี่ยวข้องกับเพชรทองข้าวของมีค่า อาจจะมีในเรื่องของการซื้อเพิ่มนะคะ ให้รางวัลกับตัวเองนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของอาการเงินไม่ติดขัดนะคะนะ ส่วนในเรื่องของความรักเรียกว่าลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ เป็นเรื่องราวปกติวันนี้พูดคุยอะไรกันอาจจะดูไม่ค่อยจะเข้าหูสักเท่าไหร่ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะมีเป้าหมายของคุณอยู่แล้วนะ มีสเปคของคุณ มีคนในใจของคุณนะคะ แต่อาจจะยังไม่ไม่มีตัวตนนะคะ ก็เรียกว่าคนโสดอาจจะยังครองความโสดอยู่ค่ะ สุขภาพระวังในเรื่องของอุบัติเหตุของแหลมของมีคมกันด้วยนะคะ เช่นมีดบาดค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสค่ะชาววันพฤหัสอัศวินเหรียญนะคะ เรียกว่าวันนี้นะ ชาววันพฤหัสมีโชคเข้ามาจริงๆนะคะ มีแต่ไพ่เงินทั้งนั้นเลยนะ และอัศวินเหรียญเนี่ยนักลงทุนนักเสี่ยงโชคกล้าได้กล้าเสียตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะ บางคนอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาจัดการภาระสิ่งต่างๆนะคะ ดวงนะคะ ถ้าเป็นอัศวินเหรียญหนึ่งเหรียญเด็กถือเหรียญเนี่ยเล่นหุ้นได้นะคะนะ เล่นหุ้นปั่นหุ้นนะคะ ปั่นสล็อตได้นะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งและเลขหกนะคะ ชาววันพฤหัสถ้าวันนี้จะทำบุญแนะนำให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเด็ก เด็กพิการเด็กกำพร้าเด็กยากไร้มูลนิธิเด็กนะคะ หรือว่าโรงพยาบาลเด็กนะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์ห้าเหรียญเลยนะคะ สุขภาพมาก่อนเลยนะ อ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะ เหนื่อยง่ายหอบง่ายร้อนร้อนหนาวหนาวเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายนะคะ กล้ามเนื้ออาจจะเกิดการอ่อนแรงเกิดขึ้น บางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเข่าคอด้วยนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ หมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่หรือในช่วงนี้อาจจะต้อง นำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อน บางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตรายได้นะคะ รอคอยในเรื่องของเงินออมเงินสหกรณ์เงินธกสนะคะ ก็เรียกว่าไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยการเงินส่วนใหญ่จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลย เสียเหงื่อแล้วถึงจะได้ตังค์นะคะสามดาบนะคะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังสิ่งใดนะ ถ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนั่นเองนะคะ หรือสามดาบเนี่ยนะคะ เรียกว่าอาจจะเกิดอาอาจจะมีเรื่องราวตกอกตกใจเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดหรือสิ่งที่คิดไม่ถึงนะคะ และพวกไพ่สามดาบบางอย่างก็เหมือนหอกข้างแค่นะ คอยทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจอยู่ตลอดเวลา อาจจะมีคำพูดนะคะ ที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดใจเกิดขึ้นในวันนี้ หรือนะคะ ถ้าให้ใครหยิบยืมเงินไปก็อาจจะได้คืนยากนะ หรือว่าถ้าคุณไปหยิบยืมเงินใครคุณก็ต้องเผื่อด้วยนะ เขาอาจจะช่วยเหลือคุณได้ไม่เต็มร้อยไม่เต็มที่นะคะ ตนอาจจะต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนการงานในวันนี้นะคะ ดูเหมือนจะเหนื่อยๆเพลียๆล้าๆนะคะ ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจนะคะ ในการทำงานสักเท่าไหร่นะคะ ดูมันเบื่อเบื่อเซ็งๆนะ เรียกว่าระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วย ควบคุมในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ เพราะสามดาบเนี่ยมันอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันนะคะ กับเพื่อนร่วมงานกับคนรอบข้างนั่นเองนะคะ หรือถ้าใครที่ค้าขายนี่เรียกว่าต้องดูแล take care ลูกค้าให้ดีนิดนึงนะ อาจจะเจอเจอกับลูกค้าที่ทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิดจังวันนี้นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนี่เรียกว่ารักไปเหนื่อยไปรักไปทุกข์ไปอึดอัดใจไปจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีรักรักเลิกเลิกตัดกันไม่ขาดเลยทีเดียว ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่ หรือบางคนอกหักมาหมาดๆเลยนะ อาจจะไปแอบรักแอบชอบคนที่เขามีเจ้าข้าวเจ้าของแล้วนะคะ สุขภาพนะคะห้าเหรียญเราบอกไปแล้วนะสามดาบเนี่ยบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการเจ็บคอไอมีเสมหะนะคะนะระคายคอนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะหอบง่ายเนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหัวใจด้วยนะ หัวใจอาจจะเต้นผิดปกผิดปกติผิดจังหวะนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะชาววันศุกร์ราชินีไม้เท้านะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรไพ่บอกว่าให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็ราชินีไม้เท้าเนี่ยต้องเพิ่มความกระตือรือร้นในเรื่องของงาน ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะนะ ในสิ่งที่คุณทำด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะนะ เรียกว่ามีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะคะ มีเสน่ห์ มีวาจาที่ดีนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์ด้วยนะคะ ราชินีไม้เท้าเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นวันนี้โฟกัสไปในสิ่งที่ทำนะคะ แล้วทำมันออกมาให้ดีที่ แล้วทำมันออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ต้องไปสนใจสิ่งรอบข้างนะคะนะ เรียกว่าไม่ต้องไปรับฟังในทุกๆเรื่องราวทำหน้าที่ของเรานะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขเจ็ดมีเลขสามและเลขหนึ่งนะคะ ชาววันศุกร์ถ้าจะทำบุญหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับหยูกยารักษาโรคหรือว่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะคะ บริจาคให้กับคนยากไร้กับคนที่ด้อยโอกาสกว่าค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์ไพ่ Temperance นะคะ ชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้ เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำป่าเขา หรือ Temperance จะเกี่ยวข้องกับงานพูด งานสื่อสารงานติดต่อนะคะ การเซ็นสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆ อาจจะมีเข้ามา ไพ่ Death นะคะ เป็นคนที่อาจจะดูลึกลับซับซ้อนนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะเปิดเผยตัวตนสักเท่าไหร่ แต่เรียกว่ามีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้าง หรือตัวคุณเองอาจจะได้เข้าไปไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่น ไพ่ Death เนี่ยบางคนมีดวงของการได้เดินทางนะคะ ไปในสถานที่นะคะ โบราณสถานนะคะ ใกล้วัดใกล้ป่าช้านะคะ หรืออาจจะเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ Wheel of Fortune นะคะนะการงานนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเข้ามานะคะ มีดวงของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่ก็เรียกว่าเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นนะคะ ไม่ได้แย่ลง หรือตัวคุณเองอาจจะต้องมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้ทันกับเทคโนโลยีสิ่งต่างๆ สิ่งรอบข้างนะคะ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเอง เปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้นนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ ในหลายๆ สิ่งหลายๆอย่างที่มีเข้ามา Wheel of Fortune เนี่ยอย่าหยุดนิ่งกับการเรียนรู้นะคะนะ เรียกว่าต้องต้องหมั่นฝึกฝนนะคะ พัฒนานะคะ ฝีมือความรู้ความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลา บางครั้งจะรอคำว่าโชคอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ตัวเราเองต้องต้องเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็เรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวาเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่การเงินหาเงินเก่งมีโชคเข้ามาตัวเลขจากคนตายจะให้โชคค่ะ หรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำการรีไฟแนนซ์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าค่านายหน้านะคะนะเออบางคนเป็นนายหน้านะคะเป็นพ่อค้าคนกลางก็อาจจะมีเรื่องของรายได้เสริมสิ่งต่างๆเข้ามาค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ วันนี้ความรักไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่สำหรับชาววันเสาร์นะคะ บางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนะคะ หรือว่าบางคู่อยู่บ้านเดียวกัน แต่อาจจะแบบอยู่คนละมุมบ้านคนละมุมห้องนั่นเองนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ หรืออาจจะแบบโสดแบบมีคนคุยแก้เหงานะคะ สุขภาพชาววันเสาร์วันนี้นะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความดันไมเกรนนะคะ หรือไพ่เดทเนี่ยคุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกเป็นตกขาวเป็นฤดูขาวดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์ค่ะชาววันเสาร์ไพ่ The Emperor นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความเพียรพยายามความมุ่งมั่นความตั้งใจที่ค่อนข้างจะเด็ดเดี่ยวนะคะ ไพ่ The Emperor เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียกว่ารักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักหน้าที่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าค่อนข้างจะใจใหญ่นะคะนะ The Emperor เนี่ยนะคะ เรียกว่าต้องเข้มแข็งนะคะ แล้วคุณจะผ่านปัญหาสิ่งต่างๆไปได้อย่างแน่นอนค่ะชาววันเสาร์นะคะ วันนี้นะคะ หมอฟ้าแนะนำให้คุณทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำ น้ำดื่มนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันเสาร์ ตัวเลขจากคนตายจะให้โชคเลขหน้าไพ่ มีเลขเจ็ดมีเลขสามมีเลขศูนย์และเลขสี่นะคะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ